สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจสี Channel ในวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2566 มื้อนี้แอดมินกะมีแนวทางจากปู่สารคามมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณปู่สารคามเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่องเจสี Channel ขอให้ปู่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจสี Channel ในการหาแนวทาง มาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะกะไปรับชมรับฟังเลข แนวทางจากปู่สารคามกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เอ้เจริญพร
ค่ะ
ว่าจังไดเนาะ
โทรจากช่องเจสี Channel ค่ะปู่
วะ
ทางน้ำปูมาลงช่องงวดวันที่ 16 สิงหาค่ะปู่
เอาตัวเอา4 6 5
ค่ะปู่
เอ๊ะเดี๋ยวมาคืออะไร4 6 5ละ
ตัวเดียวบ่ค่ะปู่
ฮะ
465ตัวเดียวบ่ค่ะปู่เลข3ตัวบ่ค่ะหรือจังไหน
4 6 5กับ7 5ของคุณละ
465 75
เออ
เป็นเลขบนบ่ค่ะปู่หรือบนล่าง
เลขบน กับล่าง
อ๋อ เน้นบนบ่ค่ะปู่
เออเลขบน
ค่ะ โอ้ปู่ก็จะได้เน้นแถงวดว่างหันงวดว่างหันโทรไปอยู่ปู่บ่รับโทรศัพท์แม่ปู่
โอ้ ยากหลายเนาะ
<laughs> ค่ะ
มันเขาพรรษา
ค่ะ มีเลขอันนิมิตเลขอื่นบ่ค่ะปู่
ก็เลขฝันกูจะทอดครับ428
ค่ะ
428 428แล้วเลขที่เป็นทอด
ค่ะ
กับ45นี่ละ
ค่ะ
ตากยา ตากยา ตากยา
อ๋อ
เฮ็ดยาเฮ้ย
ปู่เฮ็ดยา ยาแก้หยังอะค่ะปู่
ฮะ
ยาแก้หยังปู่
แก้โรคปวดหลังปวดเอวไปนี่แล้วปวดกระจายเส้นพวกกินข้าวเปี้ยงไปนี่ละ
อ๋อค่ะ เป็นยาสมุนไพรบ่ค่ะปู่
เออสมุนไพร
เลขที่ปู่ให้มานี่อัน428นี่เป็นล้วนปู่บ่ค่ะหรือเลขหยังค่ะปู่เลขประจำวัน
ผู้จันทอด
อ๋ออันเลขครูจันทร
เออ
อะไร65นั่นแหมปู่65กับ75นั่นเป็นเลขคำนวณปู่บ่ค่ะ
เลขน้องแมว
อ๋อค่ะค่ะ
เลขน้องแมวอัน465นี่เลขน้องแมว
ค่ะ
ตัวหนึ่งมันได้ 4460ตัวหนึ่งได้465นี่ละ
ค่ะ
ที่สองหยุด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 
ปู่เน้น465บ่ค่ะปู่
เออ
อืมค่ะ ปู่เน้นให้ FC อีกจากรอบเนี่ยค่ะ ปู่เน้นตัวใดอะค่ะ
465ครับเทียบ75
ค่ะ
เออครับเลขประจำวันทั้งเลขคู่จะทอดครับ428
ค่ะปู่
428ครับเลขครับเลขประจำวันก็46 4486
อืมค่ะปู่
อืม
ค่ะกราบขอบพระคุณปู่เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่องอะค่ะ ปู่ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
เจริญพรเจริญพรคนทุกคนเยอะแยะที่ทุกคนหมานเด้อ
สาธุสาธุสาธุค่ะปู่กราบขอบพระคุณปู่ค่ะ ได้รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากปู่สารคามไปแล้วเนาะค่ะ มักบ่ค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านจังว่าค่ะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือ เฮ็ดหยังบ่พอสิได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอสิรวยก็ขอให้รวย นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้าน ขอสวัสดีค่ะ